โอ้โหคึกคักกันมากเลยนะคะน่ารักมากค่ะและก็อย่างที่เราได้บอกไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมของงาน Adventure Expo สองพันสิบสี่ ค่ะเวทีนี้เราได้ต้อนรับนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นค่ะที่แฟนคลับน่ารักมากล้นหลามเลยแล้วก็ถือว่าเป็นน้องๆจาก เอ เอฟ เก้า นะคะที่น่ารักมากเลยค่ะพูดแล้วรู้เลยนะคะจริงๆรู้กันตั้งแต่เมื่อวานหลายวันแล้วด้วยค่ะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกับน้องไบรท์แล้วก็น้องเนส เอ เอฟ เก้า นักแสดงนักแสดงนำจากเรื่องบ่วงมารกันเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วย อ่า ขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันงั้นเดี๋ยว
ให้เนทนั่งตรงกลางเหรอ
ให้นั่งก่อนให้เลือกที่นั่งก่อนนะคะได้ไหมโอเคสวัสดีค่ะน้องไบรท์น้องเนสนะคะจริงๆนี่เจอกันหลายช่วงแล้วนะแต่ช่วงนี้เราจะมาแบบว่ามีพูดคุยกันหน่อยสัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะเป็นไงบ้างคะมาที่นี่วันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
อ๋อ
นานๆทีเราจะได้ออกงานในเมืองบ้าง
ปกติแฟนคลับนี่ก็ติดตามกันไปด้วยทุกที่เลยเหรอคะ
ยังไง
ทุกที่ค่ะเห็นเห็นพวกเขาตลอดค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีป้ายอย่างนี้ตลอดเลย
อ๋อ น่ารักมากงั้นเดี๋ยวให้น้องไบรท์น้องเนสแนะนำอีกนิดหนึ่งนะคะว่าชื่อจริงอะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่เรียนที่ไหนนะคะ
ครับก็ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวก่อนนะครับไบรท์วิชเวทเรืองพลนะครับ เอ เอฟ เก้า ฮะเรียนอยู่ม.รังสิตครับผมตอนนี้
ค่ะ
เพิ่งยี่สิบฮะยี่สิบหมาด
ว้า มันมา
ๆยี่สิบหมาด
จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีข้างบนด้วยนะคะ ข้างล่างด้วยนะคะ เนสค่ะ นิสาชนสิวไทยสงฆ์นะคะ จากบ้าน เอ เอฟ เก้า ค่ะ ก็อายุ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ
เท่ากันเลย
เท่ากันค่ะ
อ๋อ
แค่แบบอยู่ในช่วงกำลังแตกสาวจะก้าวเข้า ยี่สิบเอ็ด แล้วเออ
โอ้
ใช่ค่ะ ก็เรียนอยู่ที่รังสิตเหมือนกันค่ะ
เอาเรียนที่เดียวกันด้วยโอ้โหจริงๆจะบอกว่าแฟนคลับก็น่าจะรู้เยอะอยู่แล้วนะประวัติส่วนตัวแต่ว่าเราต้องแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะคะก็ก็เอาอย่างนี้รู้จักกันแล้วเราเมื่อกี้เราแนะนำไปว่าน้องเนทแล้วก็น้องไบรท์เนี่ยมาจากละครเรื่องบ่วงมารใช่ไหมคะละครเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
on air ช่องไหนแล้วก็บทบาทเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ on air ทางช่อง True for You นะคะ
อ่าฮะ
ตัวเนทรับบทเป็นชมปรางค่ะ
ชมปราง
ใช่ค่ะ ชมปราง บทบาทก็คือจะรับเป็นสอง character ค่ะจะมีเรียบร้อยอ่อนหวานกับอีกหนึ่งนางร้ายอ่า
อือฮึค่ะ อ๋อ
จะเป็นนางร้ายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวตนของเขาค่ะเขากลับมาแก้แค้น
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่คือเขาในชาติที่แล้วเนี่ยจะเป็นพี่นิโค คือเขาจะเล่นแบบเหมือนเป็นคนเดียวกันกับพี่นิโค
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องกลับมาแก้แค้นกับสิ่งที่พี่นิโคโดนทำในชาติที่แล้ว
อืมเล่นยากไหมแบบนี้บทแบบนี้สองอารมณ์ด้วยเนาะ
อืม ยากค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
มันส่วนส่วนมากเนี่ยจะจะได้รับบทเป็นทางแนวแนวร้ายๆมากกว่า เพราะว่ามันมันอยู่ในช่วงตอนนี้ยิ่งตอนนี้กำลังเข้มข้นมากมันต้องกลับไปแก้แค้นใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
ต้องแบบต้องร้องไห้น้ำตาไหลต้องเยอะมากค่ะแล้วคือตอนแรกๆถ้าเล่นไม่ถูกวิธีก็จะแบบปวดหัวทั้งวันเลย
อือหือ
แยกแยะไม่ออกอินจัดค่ะใช่แต่คือพอเล่นๆไปก็แบบว่าโอเคเข้าใจแล้วว่าเราก็ต้องแบบพอพอเสร็จจากการแสดงต้องพลิกตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอิน อืม inner มากใช่ไหมคะ อ๋อ
ใช่
ก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะคะในละครอ่ะแต่ว่าน้องไบรท์
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็สำหรับ
ก็ สำหรับไบร์ทรับบทเป็นเกริกประกายฮะ เป็นอ่าลูกของพี่นิโคครับ
อืมค่ะ
เป็นลูกของพี่กี้แล้วก็อ่าเป็นเป็นลูกของเนส เนสที่กลับชาติมาเกิด
คือ
อ๋อ
คือเขาเป็นลูกของพี่นิโคอะค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่คือพี่นิโคเข้ามาอยู่ในร่างของเนส
อ๋อ
ใช่ ก็เลยจะกลายเป็นว่าเขาเป็นลูกเนสแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะใน่ชาติปัจจุบันจะอายุเนสเป็นน้องเขา
อ่า ใช โอ้
<laughs> ในความเป็นจริงใช่ไหมเอ๊ะ
พี่เกริก ก็พี่
แต่
เริ่ม
เกริกไงคะ
แต่เล่นไปเล่นมานี่นึกว่าแม่แล้วนะครับ
เฮ้ย
ขอโทษโทษโทษ
คือไม่ใช่หน้าตานะคะ คือด้วยความรับบทเป็นผู้ใหญ่
อ่า
เออ
สวมบทบาทได้จริงจังมากว่างั้นอินมากถึงขนาดที่ว่าอ๋อนอกจากละครแล้วก็ยังคิดอยู่แบบนั้นเหรอคะแหม
อ่าตามนั้นตามนั้นตามนั้น ครับ อ่ายังคิดแวบๆยังคิดแวบๆ
โอ้โหน่ารักมากดูกันอยู่ใช่ไหมคะอ่าถ้าเราจะติดละครกันเลยช่อง
ช่อง True for You ค่ะ
True for You นะคะตรงนี้ก็โอ้โหเรียกว่ากระแสตอบรับดีอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวขอถามนิดนึงได้ไหมแอบสงสัยอ่ะป้ายไฟอ่ะคือประหยัดพื้นที่เหรอทำไมต้องเป็นคู่เป็นคู่กันคะเอออันนี้คือเป็นคอนเซปต์หรือว่ายังไงเนี่ย
ใช่ อืม ค่ะ
ก็ จะมาจากอ่าบ้านคู่ไบเนสอะไรอย่างเงี้ยฮะชื่นชอบชื่นชอบติดตามผลงานเราทั้งคู่อะไรอย่างนี้เขาก็ไม่อยากถือสองมืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ติดไปเลย
อ๋อ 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 คือจริงๆแล้วก็เป็นคู่จิ้นกันนะ
ค่ะ
ก็คือลูกสองคนทุกคนเขาก็แบบว่าเรียกว่าถ้ารักไบรท์ก็รักเนสรักเนสก็รักไบรท์ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะประมาณ
อะไรแบบนั้น
เออโหน่ารักมาก
นั้นเป็น เราเรียกให้น่ารักน่ารักจะเป็นคู่เพื่อนสนิทเออ
เพื่อนสนิทเออ
อ่า
ใช่
เพื่อนสนิทกันนะคะสนิทแล้วก็จริงๆเราสนิทกันมากด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็สนิทกันค่ะ
สนิทครับสนิท
อ๋ออายุเท่ากันด้วยสนิทกันด้วยเรียนที่เดียวกันด้วยโอ้โหนี่สนิทกันจริงๆนะคะเป็นแม่ลูกกันด้วย
ค่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะแล้วก็ งานนี้เนี่ยงานของเราจะเป็นเกี่ยวกับ Adventure Expo มันก็จะมีเกี่ยวกับด้านของกีฬา
ครับผม
อืม
จะเป็นกีฬาอะไรก็ได้จริงๆเนี่ย สำหรับกีฬาที่ชอบนะคะก็เดี๋ยวจะถามไบรท์ก่อนดีกว่าว่าถ้าไม่ได้เป็นนักร้องนักแสดงเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬาอ่าอย่างไบรท์เองเนี่ยจะเลือกเป็นนักกีฬาอะไร นะคะ
ก็ จริงๆอยากเล่นบาสเป็นนักกีฬาบาสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเรา เราเราเล่นตั้งแต่มัธยม นั่นตั้งตั้งตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกนะฮะแต่ว่าพอพอจบปีหนึ่งปุ๊บหาเพื่อนเล่นไม่ได้เลย
ค่ะ อ๋อ
จบปีหนึ่ง
ก็เลย
จบปีไหน
เฮ้ยเฮ้ยจบมหก
อ้าว
ขึ้นปีหนึ่งหาเพื่อนเล่นไม่ได้เลยฮะก็เลยแล้วเพื่อนเตะแต่บอลกันก็เลยกะว่าจะเปลี่ยนเป็นนักบอลแล้ว
อือฮะ อ๋อแต่จริงๆก็คือชอบบาสซึ่งเล่นมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วไม่ได้เล่นอีกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะแล้วน้องเนสถ้า
ค่ะของนี้จะเป็นชอบนักกีฬามากกว่า
อ๋อชอบนักกีฬางั้น
ชอบนักกีฬา
อ่ะ
นักกีฬาในดวงใจนักกีฬาในดวงใจ
คือ เราอาจจะชอบหลายคนมากใช่แต่ว่าตอนนี้ที่แบบเรากำลังอินอินอยู่จะเป็นเป็นนักฟุตบอลค่ะใช่แล้วก็เราอินต่อมาจากฟุตบอลโลกคือเมสซี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ว้าวรู้จักไหมคะ
อืม รู้จักแล้วเขาแล้วคือเมสซี่เนี่ยหน้าคล้ายๆพ่อด้วยค่ะ
รู้จักนะ ว้าว
เออเราก็เลยว่าโอเค
หล่อเลย
หล่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยยิ่งถูกชะตาเลยประมาณนี้ค่ะ
เออ อ๋อ ไบรท์มีไหมคะนักกีฬาในดวงใจ
เวนรูนี่ฮะ
เวรูนี่อันนี้ก็มานักฟุตบอลเหมือนกัน
ค่ะ
เออ
เด็กเด็กผีครับเด็กผี
อ่านี่ก็ตามเขาไป
ผีหลอก
<laughs> หรอ
ผีหลอก
ผีหลอกนะ
ช่วงนี้กำลังหลอนฮะแพ้บ่อย
ไม่เอาสิไม่เอาเราไม่พูดสิ
อันนี้อารมณ์ส่วนตัวแล้วนะเริ่มเริ่มมีอารมณ์ส่วนตัว
เอาอะไร เออเราเปิดตัว
inner ส่วนตัวค่ะ
แล้วนิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงงานนี้ Adventure แล้วถ้าพูดถึง การผจญภัยอ่าอาจจะเป็นกีฬาหรืออะไรก็ได้ที่
ค่ะ
Adventure ชอบไหม
ชอบค่ะเป็นคนลุยๆค่ะ
อือฮะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจเลย
เคยเคยไปผจญภัยมาก่อนไหมคะ
ผจญภัยเหรอคะในบ้านผีสิงประมาณนี้ได้แล้วประมาณนั้นแต่ว่าถ้าผจญภัยเพราะว่าจริงๆไม่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปพวกไปเขาใหญ่ไปปีนเขาหรือไปอยู่บนดอยไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ใช
<laughs> อือฮะ อือฮึ อือฮึอ๋อ อื ม อ๋อแต่ก็คือจ่ริงๆก็ชอบเหมือนกันมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเนาะผจญภัยนะคะอย่างน้องไบร์ทมีประสบการณ์ผจญภัยไหมที่เราคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่เราแบบโอ้ตื่นเต้นผจญภัยจริง
ชอบค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ก็เมื่อวานเพิ่งไปถ่ายรายการมาเหมือนกันฮะเป็นแนวผจญภัยอะไรอย่างนี้
ๆอ่าฮะ ค่ะ
เข้าก็วิ่งวิ่งวิ่งตามทหารเขาไปปีนไปปีนกำแพงสิบฟุตเกือบตายฮะโอ้โห
อือฮึ จริงเหรอ
สูงมากแล้วแบบ
สิบฟุต
ซีฟู้ดได้เท่าไหร่ <laughs> คือสูงใช่ไหมสูงมาก
โหน โอ้มันมันสูงมากสองคนอะไรประมาณนี้
อ๋อ
แล้วแบบอะไรอ่ะอ่าโหนเชือกข้ามลำห้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ
โอ้มันมันลำบากมากแล้วปกติก็เมื่อก่อนก็เคยเล่นไอ้ไอ้สเก็ตบอร์ดอยู่อะฮะ
อ่า อือฮึ
ตื่นเต้นเหลือเกินว่าจะล้มเมื่อไหร่ฮะ
เออ
สเก็ตบอร์ด
ประมาณนี้
สเก็ตบอร์ด
อ๋อที่มีล้อใช่ไหมคะ
เออไอ้ไอ้ล้อไอ้ที่เป็น
อ๋อ
อ๋อก็เป็นกีฬาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
กระดาษ ใช่
extreme ด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเมื่อวานสดๆร้อนๆแต่ก็ปลอดภัยใช่ไหมคะไม่มีอะไรเจ็บ
ปลอดภัยครับผม ไม่มีครับไม่มี
<laughs> อ๋อแข็ง
ฟันไม่ค่ะตอนนี้ฟันโยกอยู่
<laughs> อ๋อ
<laughs> ฟันโยกอยู่ข้างใน
มันโยก
จริงเหรอโอ้น่ารักมากเลยก็แซวกันตลอดเวลานะคะคู่นี้เออน่ารักจริงๆค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงเอ่อเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับ
ลาเล่นลาเล่นค่ะ ค่ะ
โซเชียลใช่ไหมคะ ไอ จี อาถามไบรท์นิดนึงว่าใน ไอ จี Twitter ของน้องไบรท์เนี่ยก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเป็นคนชอบกีฬาหลาย ๆ อย่างนะคะ
ครับ
อย่าง ไอ จี ชื่อไบรท์ทำไมต้องเป็นไบรท์ไบรท์ไอดอลนะคะทำไมต้องเป็นน้องไบรท์ไอดอลด้วย
อ๋อก่อนก่อนก่อนมา เอ เอฟ ครับผม
อ๋อ
ประกวดอ่า To be number one idol
อ๋อมีประวัติความเป็นมา
อ่าใช่เราเรายังไม่ลืมนามสกุลเขาที่มาที่ไปของเราอะไรอย่างนี้เราก็อยากอยากใส่ไว้อะไรอย่างนี้ฮะ
อ๋อ อ๋อก็เลยเป็นไบรท์ไอดอล แล้วก็มี underscore เอ เอฟเก้า
เอ เอฟเก้า อ่า
ติดตามแล้ว follow แล้ว
สองสถาบันเลย
follow แล้วใช่ไหมคะมีสองสถาบันตั้งแต่สถาบันแรก
<laughs> ครับผม สองสถาบัน ใช่
<laughs> และอย่างน้องเนส ไอ จี
ค่ะ
ก็คือเป็นชื่ออะไรเผื่อบอกเผื่อไว้เลย
อ๋อ คือก่อนหน้านั้นเนสจะเป็น Nest underscore พุนแล้วค่ะ แต่คือพอเป็น
ว่า
เอ เอฟ ก็เปลี่ยนเป็น Nest underscore เอ เอฟเก้า
อ่าอันนี้
ค่ะ ใช่
เอฟ ซี แฟนคลับก็รู้ follow กันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ follow กันได้นะคะ ข้างบนได้ยิน follow กันเลยนะคะ
เอองั้นก็เดี๋ยวอย่างนี้นะคะก็เมื่อกี้พูดถึงกีฬานะจริงๆไบรท์สามารถที่จะเล่นบาสเกตบอลฟุตบอลเล่นกอล์ฟด้วยแต่ว่าเราอยากให้โชว์สักหนึ่งกีฬาได้ไหม
อ่ะเอาเลยเหรอ
กีฬาที่ชอบใช่กีฬาที่ชอบเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นบาสเกตบอลใช่ไหมคะ
ครับผม
ได้ไหมอ่างั้นเดี๋ยวเราให้น้องไบรท์นะคะโชว์เขาเรียกว่า เลี้ยงลูกบาสเออเลี้ยงลูกบาสด้านหน้าเราจะบนเวทีด้านล่างดีคะอันไหน เอฟ ซี ขอเสียงปรบมือให้น้องไบรท์หน่อย
ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่โอเคค่ะ
เนาะ
ยังไม่ได้ซ้อมมาเลย
ไม่เป็นไร